จุงกะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าป่าเห็ดอีกแล้ว หลังเลิกงานก็เข้าป่าเก็บเห็ดครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าๆ แล้วนี่ เวลาทุ่มกว่าๆ ของสวีเดน เลิกงาน 4 โมงเย็นก็มาเก็บเห็ด เพิ่งออกจากป่าเห็ดเมื่อกี้ทุกคน เห็นไหม เห็ดสวยมากเลยทุกคน สวยไหม กำลังงามๆ เลย เห็ดสวีเดน เหมือนขนมปังเลยเนาะ <laughs> เหมือนไข่เจียวด้วย เหมือนขนมปังด้วย ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูเก็บเห็ดกัน ตามเข้ามา สองดอกติดกัน โอ้ย สามดอกนี่ <laughs> มัวแต่เล็ง เมื่อกี้มัวแต่เล็งฝั่งนู้นสองดอก มัวแต่ดูฝั่งนู้นสองดอก หันมาเห็นฝั่งนี้เฉยอีกดอกหนึ่งนี่ โอ้ย เน่า อุ้ย เห็ดสวีเดน อะไรมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นี่ คือมานอนแอ้งแม้งจัก โอ้ย โดนแมง โอ้ สงสัยพวกสัตว์ป่าเขาเตะ โอ้ อันนี้ได้แต่ขาทุกคน อู้ ขาสวยจน ไหน อู้ อุ้ย แต่แก่แล้วนี่ แต่ขานะเอาได้อยู่ ปาดนั่นออกเอาแต่ขาได้อยู่ โอ้ย ฮะ หลายบ่ เยอะบ่ โอ้ สวยจน เห็น มองเห็นอยู่ โอ้ มันไม่ค่อยมีฝน มันไม่มี ไม่ใช่ไม่ค่อย มันไม่มีฝนเลย ว้าย สวย โอ้ แข็งปึ๊กเลย <laughs> โอ้ ยุงก็เยอะเยอะ เห็น เอ้ย มีแต่หนอน <laughs> โอ้ แข็งแท้ โอ้ แห้งจนทุกคน ไม่มี ฝนไม่ตก เออ มันแห้ง อุ้ย เอ้ย หนอนเจาะ อ้าว หนอนกินหมดทุกคน เออ หนอนกินหมดแล้ว ไม่ทันหนอน มันแห้งจนทุกคนนี่ ฝนไม่ตกอะ ดูเขาก็อุตส่าห์อยากขึ้นอะ ดู หนอนก็เจาะ แห้งก็แห้ง